ตอนที่สามสิบสองกินฉุน ความรู้สึกราวกับอยู่ท่ามกลางหยาดฝนที่อ่อนโยน ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่ทรมาน มีเพียงความอบอุ่น ไม่คิดเลยว่าจะได้ตายอย่างสงบขนาดนี้ เท่านี้จะได้เป็นอิสระสักที อ้า ขอโทษนะ แม่ขอโทษนะ ยกโทษให้ด้วย โกรธอะไรเหรอ ไม่พอใจอะไรงั้นเหรอ ที่ไม่รู้ว่าไม่พอใจอะไรนั่นแหละที่ผิด อะไรกัน ทำไม
ขี้
ฮะ
แม่ทำให้พ่อโกรธอีกแล้ว อิอี
อาสายตานั่น ดวงตาที่อ่อนโยนราวกับมองทุกสิ่งทุกอย่างทะลุปรุโปร่ง ตอนที่เป็นมนุษย์เหมือนมีใครสักคนมองเราด้วยสายตาอ่อนโยนแบบนี้ นั่นเป็นใคร นึกไม่ออก คนที่ให้ความสำคัญกับเราตลอด คนคนนั้นตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ มีสิบสองอสูรจันทราอยู่ ระวังให้ดีนะฮะสิบสองจันทราอสูร ที่ภูเขานี่มีสิบสองจันทราอสูรอยู่ เลือดของสิบสองจันทราอสูรมีเลือดของคิบุสจิเข้มข้น หากได้เลือดมาแล้วก็ การทำยาที่ทำให้เนสโกะกลายเป็นมนุษย์ก็จะใกล้เคียงความจริงมากขึ้น จริงด้วย อิโนสุเกะ จัดการได้หรือยัง จัดการได้แล้ว อิโนสุเกะเป็นไงบ้าง ไม่ต้องห่วงอะไรงี่เง่าน่า ฟังนะ รู้แล้วใช่ไหม สิ่งที่แกทำได้ ข้าเองก็ทำได้เหมือนกัน อีกไม่นานหัวข้าก็จะแข็งกว่าแก แล้วก็นะ ได้รับบาดเจ็บสาหัส แถมช่วยใครไม่ได้เลย เราได้กลิ่นความกลัว และความทรมานจากคนคนนั้น ถึงขนาดปรารถนาในความตาย เกิดอะไรขึ้นในเขานี้กันแน่ มีสิบสองจันทราอสูรอยู่
หยุดนะ เอาน่า
ภูเขาที่อสูรอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว แต่ว่าอสูรมาอยู่กันเป็นกลุ่มนี่นาเป๊บเอ่ยโดนอะไรสักอย่างตำอะไรกันเนี่ย โมโหแล้วนะ ไม่เจอพวกทันจิโร่เลยแย่ที่สุด ไปไหนกันเนี่ย แล้วจะไปทางไหนดี แถวนี้เหม็นชะมัด เหม็นเว้ย อยากร้องไห้เป็นบ้า เสียงแมงมุมเดินแช็กๆหน้าขยะแขยงชะมัด ต่อให้แมงมุมพยายามมีชีวิต อย่างเต็มที่อยู่ก็เถอะ โอ้ยหนวกหูอยู่นิ่งๆได้ไหม เออ มีงี้ด้วยเหรอ แมงมุมหน้าคนแมงมุมหน้าคนเจ้าข้าวเอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยหมายความว่าไงอ่ะขอให้เป็นฝันขอให้เป็นฝันขอให้เป็นฝันด้วยเถอะ ถ้าเป็นแค่ฝันแล้วก็ผมจะพยายามให้มากกว่านี้แล้วถ้าตื่นมาเจอตัวเองหนุนตักเนซุโกะจังอยู่แล้วก็จะพยายามยิ่งขึ้นไปอีก จะให้ไถหน้าไถสองไร่เลยก็ทำได้ขอให้ตื่นจากฝันร้ายนี้ทีเถอะ ฮะ นั่นนั่นมันอะไรนั่นนั่นเนี่ยมนุษย์กลายเป็นแมงมุมเหรอ บ้านลอยอยู่ด้วยเหมือนเห็นอะไรสะท้อนแสงอยู่เส้นได้เหรอเหม็นชะมัดกลิ่นฉุนเป็นบ้า ถ้าคนจมูกดีอย่างทันจิโร่มาที่นี่แล้วก็ตายแน่ เป็นกลิ่นที่ทำเอาแสบคอแถมยังแสบตาน้ำตาแทบร่วง อ้า
แฮ่ แฮ่
บ้า ใหญ่ ใหญ่โคตร ใหญ่เป็นบ้าใหญ่เกินไปแล้วฉันไม่ควรกับตัวประหลาดอย่างนายเป็นอันขาดเลย ไปละ
โอ้โห หนีไปก็เปล่าประโยชน์เพราะแกแพ้แล้วนะ
อย่ามาชวนคุยเฟ่ฉันเกลียดตัวประหลาดแบบนายที่สุดเลย
ดูที่มือดิดีสิฮ่าฮ่าฮ่า
หามือมันทำไม
พิษไงล่ะโดนแมงมุมกัดใช่ไหมล่ะ นั่นเป็นพิษที่ทำให้กลายเป็นแมงมุมไงล่ะ ฮ่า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 หลังจากนี้อีกสามสิบนาทีแกจะกลายเป็นทาสของข้าและคานไปมาไงล่ะ
ติดตามตอนต่อไป